มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่หก ข้อที่ยี่สิบ ถึงข้อที่ยี่สิบหก ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรบรรดาศิษย์ตรัสว่า ท่านทั้งหลายที่ยากจนย่อมเป็นสุข เพราะ พระอาณาจักรของพระเจ้าเป็นของท่าน ท่านที่หิวในเวลานี้ย่อมเป็นสุข เพราะ ท่านจะอิ่ม ท่านที่ร้องไห้ในเวลานี้ย่อมเป็นสุข เพราะท่านจะหัวเราะ ท่านทั้งหลายเป็นสุข เมื่อคนทั้งหลายเกลียดชังท่าน ผลักไสท่าน ดูหมิ่นท่าน รังเกียจนามของท่าน ประหนึ่งนามชั่วร้าย เพราะ ท่านเป็นศิษย์ของบุตรแห่งมนุษย์ จงชื่นชมในวันนั้นเถิด จงโลดเต้นยินดีเถิด เพราะ บำเหน็จรางวัลของท่านนั้นยิ่งใหญ่นักในสวรรค์ บรรดาบรรพบุรุษของเขาเหล่านั้นเคยกระทำเช่นนี้กับบรรดาประกาศกมาแล้ว วิบัติ จงเกิดกับท่านที่ร่ำรวย เพราะท่านได้รับความเบิกบานใจแล้ว วิบัติ จงเกิดกับท่านที่อิ่มเวลานี้ เพราะท่านจะหิว วิบัติจงเกิดกับท่านที่หัวเราะในเวลานี้ เพราะ ท่านจะเป็นทุกข์และร้องไห้ วิบัติจงเกิดกับท่านเมื่อทุกคนกล่าวยกย่องท่าน เพราะ บรรดาบรรพบุรุษของเขาเหล่านั้นเคยกระทำเช่นนี้ กับบรรดาประกาศกเทียมมาแล้ว คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาวันนี้ อาจจะเป็น บทพระวรสารที่เกี่ยวกับคำเทศสอนที่ท่านนักบุญมัทธิวเขียนไว้ ใน มัทธิว ห้าถึงเจ็ด หรืออาจจะเป็นไปได้ที่พระเยซู ที่พระองค์เคยเทศสอนคล้ายๆกันในหลายโอกาส หลายคนเชื่อว่า นี่ ไม่ใช่การเทศสอนครั้งเดียว หากแต่เป็นการนำคำเทศสอนหลายๆครั้งของพระเยซูเจ้ามารวมกัน และวันนี้พระพรเป็นข้อที่แจกแจงให้เราเห็นว่า การเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าหมายความว่าอะไร เป็นมาตรฐานความประพฤติ เป็นข้อเปรียบเทียบให้เห็น ข้อแตกต่างระหว่างค่านิยมของโลก กับค่านิยม แห่งอาณาจักรของพระเจ้า แสดงให้เห็นว่าศิษย์ของพระเยซูเจ้าสามารถคาดหวังอะไรจากโลก และสิ่งซึ่ง พระเจ้าจะประทานแก่เขา คุณผู้ฟังครับพระวาจาใน ตอนนี้ เปรียบเทียบให้เราได้เห็นข้อแตกต่างระหว่างการแกล้งศาสนาแบบจอมปลอม กับการถ่อมใจอย่างแท้จริง และในที่สุด แสดงให้เห็นว่าความคาดหวัง ในบทพระคัมภีร์เดิมจะสำเร็จเป็นจริงในอาณาจักรสวรรค์ได้อย่างไร บางคนเชื่อว่าความหิวกระหายที่พระเยซูตรัสถึงวันนี้นั้น เป็นความหิวกระหายความชอบธรรม ซึ่งจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว ห้าถึงหก รวมถึงท่านอื่นๆก็กล่าวว่า ในตอนนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์พูดถึงความหิวกระหายอาหารและน้ำจริงๆแต่คุณผู้ฟังครับไม่ว่าจะเป็นกรณีไหน ในชนชาติที่ถือความมั่งคั่งเป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงความโปรดปรานของพระเจ้า วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์กระทำให้ผู้ฟังแตกตื่น โดยการประทานพระพร แก่คนหิวกระหาย อย่างไรก็ดีครับ การที่พระองค์ทรงทำอย่างนี้สอดคล้องกับขนบธรรมเนียมโบราณ นั่นก็หมายความว่าพระคัมภีร์เดิมเต็มไปด้วยข้อความที่ประกาศว่าพระเจ้าทรงห่วงใยคนยากจน พระเจ้าทรงห่วงใยคนยากจนและคนขัดสนและคำอธิษฐานของพระมารดาของพระเยซูตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาบทที่หนึ่งข้อที่ห้าสิบสาม ก็กล่าวถึงเรื่องนี้เป็นตัวอย่างเช่นเดียวกัน คุณผู้ฟังครับหากว่าเรากำลังพยายามหาความสมหวังที่แท้จริงจากความมั่งคั่ง ทรัพย์สลิงคารอาจจะเป็นรางวัลอย่างเดียวที่เราจะได้ และทรัพย์สลิงคารนี้ จะไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นบทพระวรสารวันนี้จึงเชิญชวนเราว่า เราไม่ควรที่จะหาความสบายใส่ตัวในตอนนี้โดยต้องแลกด้วยชีวิตนิรันดร์ ในสมัยพระคัมภีร์เดิมประกาศกเท็จเทียมนั้น มีมากมายดาษดื่น ที่ทั้งกษัตริย์และฝูงชนพากันชมชอบเพราะประกาศกเท็จเทียมเหล่านั้นเขาทำนายว่าจะมีความมั่งคั่งและชัยชนะในการรบ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาอยากได้ยินอยู่แล้ว แต่ความนิยมชมชอบไม่ใช่เครื่องรับประกัน ไม่ใช่เครื่องรับประกันว่าสิ่งที่พูดนั้นจริง และการเยินยอของมนุษย์ก็ไม่อาจนำมาซึ่งความเห็นชอบจากพระเจ้าด้วย คนที่วิ่งไล่ไขว่คว้าประชานิยมแทนการเห็นชอบของพระเจ้า ก็จะพบกับความเศร้าในที่สุด ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ